เอาแล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Don't Starve ให้ดูนะครับ โอเคครับ กด play เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ ตัวที่ผมจะเล่นคือวินโลนะครับ แต่ละตัวนี้จะมีความสามารถแตกต่างออกไปนะครับ นี่นะครับวินสันครับ คือตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้จะคือแบบจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งครับที่สามารถฟื้นชีวิตได้เมื่อตาย ส่วนวินโลนั้นตอนกลางคืนจะสามารถจุดไฟได้ครับ ก็รับชมเลยครับ play ส่วนเรื่อง resource ก็คือพวกไอเทมนะครับ ผมขอปรับเป็น more แล้วกันครับ play ครับ กดสตาร์ทเลยครับ เอาเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็รอมันสร้าง world นะครับ อย่าเกิดแล้ว ในวันแรกนะครับ เราต้องเก็บสิ่งที่อยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนี้จะลำบากมากครับ จะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้เลยถ้าเราไม่มีไฟนะครับ นี่ครับ สามบนขวานี่ครับ จะเป็นนี่นะครับ อาหาร แล้วก็สติ แล้วก็เลือดครับ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหมดนี่ก็จะทำให้เราแพ้ทันทีเลยครับ โอเคครับ ตอนแรกๆอาจจะไม่มีอะไรตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ายังไม่มีอะไรให้ท้าทายครับ แต่หลังๆนี่ โอ้โห วันที่สามเป็นต้นไปนี่ผมเริ่มเล่นไม่ผ่านแล้วครับ ผมลองเล่นแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วโอเคครับ ระหว่างนี้ก็เก็บให้หมดครับ เห็นอะไรเก็บหมดครับ เออขอโทษครับ เดี๋ยวผมปิดเฟซก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับ มาต่อเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็เก็บให้หมดครับ โอเค นี่ครับ day one ข้างบนนะครับ ถ้าสีเหลืองแปลว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ แต่ถ้ากลายเป็นสีน้ำเงินเมื่อไหร่ก็แปลว่ามืดแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดเต็มที่นะครับ เราก็ต้องรีบหาทรัพยากรให้มากที่สุด โอเค นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่คือการคราฟนะครับ ก่อนอื่นต้องคว้า เฮ้ย คราฟขวานมาก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็เริ่มตัดไม้แล้วครับ นี่ครับไม้นะครับ โอเค ตัดต่อเลยครับ ก็เริ่มใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ต้องรีบหาบ้านครับ เอ้ย หาได้ไง เราต้องสร้างดิ ผมพูดผิดครับ โอเค ก็อย่างที่บอกครับ ช่วงแรกๆอาจจะไม่มีอะไรตื่นเต้นมากครับ ก็ ทนทนดูไปก่อนครับ ตอนกลางคืนก็ผมอาจจะตัดออกก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย นะครับ ตอนนี้ผมต้องหาที่สร้างบ้านหมอๆครับ เพราะว่า เอาจริงเลยเดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะอยู่ลำบากมาก มันจะมีพวกมนุษย์หมาป่ามาไล่ฆ่าตอนกลางคืนครับ ก็ เริ่มแบบไม่สามารถอยู่ได้ครับ โลกมันช่างอยู่ยากขึ้นทุกวันครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวพวก Survival เอาชีวิตรอดนะครับ ก็คล้ายๆพวกเกม Minecraft นะครับ แบบ คราฟของเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับ ยิ่งอยู่ได้นานก็ ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็จะมีฤดูหนาวอะไรเยอะแยะครับ นี่ครับ กระต่ายครับ กระต่ายเราไม่สามารถตีได้นะครับ ตีได้ครับ แต่ว่ามันจะหนีครับ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะหนีเข้าหลุมไปนะครับ เราต้อง ทำกับดักไว้ดักมันตอนออกมานะครับ แต่ช่วงแรกเราก็ กินพวกหญ้าไปก่อนครับ ยังไม่สามารถจับได้ครับ โอเค แล้วก็ craft pickaxe เลยครับ ลืมไปเลยต้องหาหินก่อน กด Tab เพื่อเปิด map นะครับ โอ้โห หินอยู่ไกลมากเลย ต้องรีบกลับไปตัดครับ ไม่อย่างนั้นมันก็ นี่ครับ เห็นฝั่งซ้ายไหมครับ มันจะยัง craft ไม่ได้หมดทุกอย่างนะครับ เราต้องสร้าง slot machine ก่อนนะครับ โอเคครับ เจอหินแล้วครับ ขุดเลยครับ โอเค นี่ครับ ชิ้นส่วนที่ขุดออกมาได้ก็ ยังขาดอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือทองครับ ไม่รู้นะครับว่ามันเอาทองไปทำอะไรเหมือนกัน แล้วว่า ใกล้จะมืดแล้วครับ ก็ ต้องรีบสร้างให้เร็วที่สุดแล้วครับ ต้องแข่งกับเวลาครับตอนนี้ครับ เออโอ้เจอหินแล้ว เฮ้ยมืดแล้วครับ หาแล้วไงสร้างอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ เราต้อง อยู่อย่างพอเพียงครับ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ นี่ครับ คือที่ที่วินสันมาแล้วจะสามารถชุบชีวิตได้หนึ่งครั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค แต่โอ้เสียดาย ผมไม่ได้เล่นวินสันอะผมเล่น เอ่อ ตัวละครชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลาต้องจุดไฟครับ ตอนคืนนี้ถ้านี่ถ้าเราไม่มีไฟเนี่ย เราจะกลัวความมืดครับ ทำให้เรา ถูกโจมตีจากสัตว์ร้ายแล้วก็แพ้ได้ครับ การตายของเกมนี้ก็ คือจะทำให้เราต้องเริ่มเกมใหม่ครับ ค่อนข้างเป็นอะไรที่โอ้โห ฟังแล้วเสียใจมาก ครับ นี่ผมจะขุดเออ แย่แล้วไง ผมต้องรีบสร้าง นี่ครับแคมป์ไฟครับ โอเคสร้างเลย ระหว่างนี้ก็จะ ขุดหินต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ ขุดแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ ทองเหมือนเดิมนะครับไม่ทราบว่าทำไมผมขุดแค่สองสามทีก็ได้แล้วแต่นี่ขุดมาห้าหกครั้งแล้วเอ้ยห้าหกอันละไม่เห็นได้เลย ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไรครับเราต้องอดทนต่อไปครับ เฮ้ขุดกันต่อเลย นี่ครับเห็นสมองไหมครับ มันจะเริ่มมีเครื่องหมายลงแล้วครับ แปลว่า เราเสียสติลงเรื่อยๆครับ ถ้าเหลือน้อยลงเมื่อไหร่ก็จะตายลงทันทีเลยครับคือแบบสติปัญญาไม่มีอยู่กับตัวแล้วครับ เฮ้ยเจอแล้วครับ โอเค ได้เวลากลับไปแล้ว ดูสิ slot machine ใช้อะไรบ้างโอ้โหใช้ไม้ สวยแล้วไม้ไม่พอครับ แถวนี้มีไม้ไหมครับโอ้มีด้วย รีบตัดเลยครับจะมืดแล้วครับ สวยแล้วครับ ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันมั้ง เฮ้ยทันทันทัน รีบเก็บรีบกลับครับ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยเก็บ เห็นอะไรเก็บหมดครับ โอเค นี่ครับมืดแล้วครับ มันก็จะเป็นไงครับเราต้องเติมครบเฟิงด้วยครับเดี๋ยวไฟดับครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับ เฮ้สร้าง slot machine แล้ว สร้างเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นทางฝั่งซ้ายนะครับว่าสามารถสร้าง craft ของได้เยอะขึ้นนะครับ ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง craft กระเป๋านะครับเพราะว่าจะได้มีที่เก็บของมากขึ้นนะครับ โอเคสิ่งต่อไปก็คือ shovel นะครับ โอเคครับ และก็ต่อไปก็ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นพวก torch โอเคผมจะ craft torch มาก่อนแล้วนะครับ โอเค เอาเป็นว่า เราก็จะไปตัดไม้เอ้ยไม่ใช่เอาของแถวๆนี้ก่อนนะครับ ถึงจะมองไม่ค่อยเห็นก็เถอะ โอ้มองไม่เห็นเลย ครับอย่างน้อยก็เก็บได้ครับ แล้วว่ากลับไปคราฟของแล้วตอนตอนเช้าอีกทีดีกว่าครับแล้วค่อยออกเดินทางทีเดียวครับมันจะดูง่ายกว่าครับ เฮ้ยไฟเริ่มหมดแล้วไฟเริ่มหมดแล้วเติมครับเติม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 โอเค นี่ครับอาหารก็สามารถทำไปให้สุกได้นะครับจะทำให้เรากินแล้วอร่อยขึ้นนะครับและสติปัญญาก็จะได้ไม่ลดด้วยครับ นี่ครับ อาหารก็เพิ่มครับ ก็กินให้หมดเลยครับจะได้ไม่เปลืองช่องอาหารด้วยครับ ส่วนบางอย่างที่กินได้ก็สามารถทำเป็นคบเพลิงด้วยนะครับโอ้เช้าแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำอาหารให้สุกก่อนครับ โอเค ออกเดินทางเลย ระหว่างนี้ก็ วันที่สองก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ ขุดแร่ เอ้า พัง ไปแล้วครับ ครับใหม่ได้ ระหว่างนี้ก็ ก็ต้องเก็บเกี่ยวทรัพยากรให้มากที่สุดครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าฤดูหนาวแล้ว เออ มันจะไม่มีอาหารให้กินครับ และต้นไม้ก็จะเริ่มเหี่ยว ไม่มีให้ตัดครับ เดี๋ยวครับ ผมปรับให้ทรัพยากรเยอะเพราะว่า ทรัพยากรน้อยมันก็จะน้อยเกินไปนะครับ ขนาด นี่เยอะนะครับ ยังหาแทบไม่ค่อยได้เลยครับ บางอย่างนะครับ เดี๋ยวครับ ระหว่างนี้ก็ ขุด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 ครับ ขุดอย่างเดียว แล้วก็ตัดด้วยครับ มีสองอย่างนะ คือตัดกับขุดครับ ผมก็จะ ทำการสร้างบ้านให้ ดีที่สุดครับ แต่บ้านหลังนั้นผมคิดว่าจะย้ายครับ เพราะว่า ผมควรจะไปสร้างบ้านข้างๆหมูมากกว่าครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงอีกทีนะครับ ครับ ระหว่างนี้ก็ เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดครับ นี่นะครับ เย้ ผมก็กะจะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ซีรีส์นี้ผมก็ จนกว่าจะตาย ถ้าผมตายผมก็อาจจะ เล่นต่อ หรือไม่ก็ เลิกเล่นเลย แล้วก็ไปทำ part อื่นแทนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ พลั่วนะครับ วิธีใช้ครับ ดูนะครับ ขุดออกมา โอเค แล้วก็ ไล่ตีไม่ทันนะครับ ก็เราต้องไล่ตีตอนกลางคืนครับ เพราะว่ามันจะไม่ มันจะไม่วิ่งครับ แล้วมันก็จะนอนครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้เน็ตผมก็ดับนะครับ ก็ทำให้ save มัน ก็ save ยังอยู่แหละ แต่ว่าทำให้ผมถูกตัดมายังตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้นะครับ ก็ถ้าอยากให้มีคลิปต่อๆไปก็ช่วยกด subscribe และไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ